วันพี่ไม่เอินนาง
หลักกายเมลีพี่ไม่เออนางข้าวหลักกายเมลีพี่ไม่เออนาง
หลวงให้กินสุรานี่แหละพูดจะพรางทำต่างๆนางเจงไม่แปลงปลาย
ต่างต่างนางแจงแล้วไม่แปลงปลายตามต่างต่างนางบอกแจงไม่แปลงปลาย
แล้วทำต่างๆนางบอกเจงรักนะเจ้างามงามเอ้ยงามเอ้ย อ่านะครับข้าพเจ้านี่คือพระรถตัดสินอยู่กินกับนางเมรีมานานแล้วแล้วนี่นางเมรีออกป่าก็ได้กลับมาในเวียงในวังเลี้ยวแล้วคอยก้าวว่านางเมรี ก็ถึงเวลาแล้วที่นางเมรีกลับมาในเวียงในวังวันนี้ข้าพเจ้าจะเข้าหานางเมรีออกคอยข้าวหานางเมรีเธอจะงามเท่าเอ้ย แล้วมาถึงหานางเมรี เออน้องรี รีเออ รี น้องรี
กาพี่รถกา
น้องรีโยน้อยอันนี้
เสียงใครกะเสียงพี่รถไม้กะ
ปีรอดเลยน้องรีเออตำตามดมันแล้ว ข้าวไม่ได้กินตีวันนี้บานี้แล้วน้องรีเออ
กะถึงพี่รถตุลาไรอะกะ
เอ้ได้ปีมาตุราที่น้องรีดิ
ว่าปลื้มมั้งอะกะ
ว่าปี เที่ยวเดินเล่นเนี่ยทำในเมืองในว่างอะไรปีลงไปกินโลไก่เลยไม่รู้น้องรีเออเจ็บปุ้งแกตาย
อันเด้อค่ะพี่รถกา
เออ ซึ่งวันนี้น้องลี่ลบมาเลี้ยวน้องน้ำมาน่านเลยน้อง
นั่นแล้วเพียมาเด็กตีเป็ดว่าเจ้านุเพียตึงวัดเด็กไม่ตีเป็ดนุ
เออก็ว่า
ก็บอกกับโนราเล่นตีเก้าเพีย
อะไรน้องลี่เออแก้แก่ตายปีรถกันดิ
กาตีที่เบ็ดครึ่งแล้วไม่ได้ลงโรงตีกะ
นี่ข้าวไม่ได้กินที่อันนี้น้อง
กาพี่รถกา
ซึ่งน้องน้องลี่ต่อเดียวน้องลี่ช่วยจัดสำรับสำไรไอ้ปีตะกี้แต่น้องนะ
โอ้ได้กะปีกาตีเก้าตีสิบสองมาปลองมาปลาว่ามูเอ็ดเป็ดไก่กะ
ได้จับไปเรียบร้อยแล้วดอก
ดับเรียบร้อยเจ็ดจับแล้วกาพี่รถกา
ซึ่งอันนี้เซ็ตเรื่องแล้วน้องนะ
กา
เอ๊ะถ้าว่าเซ็ตเรื่องแล้วซึ่ง ต่อเดี๋ยวเรากินในนู้นตะกี้ตรงนี้เออ
อะไรกะพี่รถกา
จะร้องตะกี้นะน้องนะ
กา
กินไปเปลือกปากเปียกๆนะน้องนะ
เปียกเปียกกะอย่าเปียกเปียกกะเปียกเปียก
ไอ้เปลือกปากเปียกๆนะไอ้พอไอ้พอเป็นกุ้ยก้าวก้าว
กาพี่รถกา
เอ๊ะน้องลีถึงยังมั่งไม้ไอ้ไอ้นั่นนะ
ยังพี่รถกาก้าวปรีดกะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเล่นดีนะน้องนะถือว่านอนยังเหรอ
ยังกะพี่รถกา
อย่าเต้นทับปืนกันน้องนะ
อย่าเจ๊กะพี่รถกา ไอ้ยา
เฮ้น้องลี นี่ปีกินมาจากข้างในเลยตอนเดียวปีหมอไปน้องลีเม็ดเลยนะน้องนะอย่าโล
พี่รถแล้วปันนี้ทุกโรงกับพี่รถกา
แล้วพี่หลอดนั้นกินมาจากข้างในเลยน้องลีพี่หลอดกินไม่ได้พี่หลอดเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์
อ่าพี่รถไม่ ตามใจโรงไหนพี่รถไม่เคยกินเลยกะพี่รถไม่เตกเลือดเมาทุกโค้งมาแต่โรงรีนี่กะ
เอ๊ะน้องลีเออช่วยปีเอ็กซี่แล้วนะน้องนะ
กาพี่รถกา
เอ๊ะวันนี้น้อง เอ๊ะตอนแรกแรกว่าน้องลีเออ ว่าจะได้ตึกรถเลย เมาเหย็ดนุ่นอยู่นี่ น้องลี่อย่าเต้งกลางโกงปีหลอดไม่ว่าดอยน้องลี่ปีหลอดเนี่ยแน่ ยังอย่ามาโยกเราได้นะ ไม่ได้น้องลี่อย่าเต้งอย่าโต้ง
นางตะกับพี่รถกา
นี่จะปีนังแล้วกินตรงนี้นะ
นางนางตาล้างด้วยเปลเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องลี่นางข้างบนน่ะ
มัดคนหลาจันกัน
อ๋อ มันกูมากกว่าไอ้ว่าดอยมากกว่าว่าดอย
ใกล้เมา นางตะกับพี่รถขานางเก๋ๆน้องลี่นี่กา ขึ้นมาตะกับพี่รถกา คนนี้กันพี่รถกา นางตะกี้ นะครับพี่รถกา แม่มึงลงจ้อง เอาพี่รถกินอย่างนี้ก่อนนะพี่รถกา กินให้จริงนะ ตายอีกหนึ่งนี่พี่รถกา ไม่ตันตายเลยอกเป็นปรีด เดี๋ยวตะกับพี่รถกา
ฮะ
กาพี่รถกาสักนิดนะพี่รถนะ
เออจะกินพอตรงนี้เอออยากกินมากมากเมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวกินแล้วไม่เราอย่าเจ๊นะ ไม่เออตายโอ้เลย อย่าไม่ต้องเลี้ยวอย่าไม่ ไม่เออจุดใจไม่น้อง ไอ้ได้ยักตีแล้ว
ยกขึ้นไปออกนักตีไป พี่รัตกา
ไม่เมาไม่ดัดกา
น้องลี่เมาเหล่าไม้นี่น้อง
ไม่จีกา
เล่นเล่นลิ้นพวกกันเลี่ยเล่นโจ้เลย
อีรัดกา
นี่ปีรอดพี่น้อง
รอดไหนไงพี่รัดกา
รอดรุ่นไหนเปรเดอร์ปุ๊บอะไรนี่ แม่ไม่ได้น้องน้องไม่อยากแย่งปีนะน้อง
อีรัดกา น้องอีนอนเลยนี่กับพี่รัดกา
เอาเดี๋ยวคนบอกกู ไปตัวที่กี่ดี อย่าแย่งแต่ เล่นไม่โต๊ะ อย่าแย่งกูได้ ทีน่ะได้กูปลาตรงเดียวนะไอ้เล่น กูอย่าแย่ง อย่าแย่งปีนั่นน้องลีอย่า
น้องลีโกนิดเดียวพี่รัดกา
ไอ้อย่าคนบอก อ่า
น้องดีนอนเลยนี่กับพี่รัดกา
น้องลีนอนเลยเหรอ นอนน้องเรียนดี นอนในดีน้องลีก็ปาที่คุยกับพี่โลตายโอ้ แม่น้องลีย้ายโลน้องลีก็แม่บอกเนี่ยล้านน้องลี อันน้องลีอันมีนั่นแต่ไม่เอาไว้น้อง ให้เบลอไปเต้นของกลางโครง
น้องลีนอนเลยนี่กับพี่รัดกา
นอนน้องลีนอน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  เอาเดี๋ยวพี่กอดดีให้น้องนอนนะ
กาพี่รัดกา
นอนจะเถิดน้องนอนอย่ามัวาวรอะไรใจหวาน รับเดี รับเร็วรับเร็ว ไม่ต้อง
กูช่วยลง
กูจำดาวอันเลยเปลยเด้อ
พี่รถกาตรงนี้นอนเลยนี่กาพี่รถกา
นอนนะน้องเออ ตรงนี้ตรงนี้มันเสียทางนี้น้อง
ตั้งได้พี่รถกา
ตั้งโล ตั้งนี้มันไม่ได้เป็นจนกัน ถ้าจ้างเมียนมันจ้างร้านเอ่อจ้างพระเจ้าหน้าก็เรียก
น้องรีนอนเลยนี่กาพี่รถกา
แล้วการนอนแต่น้องเลี้ยวกุยเลิกเราเลยแม่เอ้ยว่าอีนอนอีเปรตนี่กรรมเลย แต่กูเจ้าโนมากกู
ล่ายังเลยไหมพี่รถกา
โน่อย่างเลยกินนะแตกเหลือนะแตกเหลือไอ้เมา ไอ้เมาไอ้จริงดิเฮ้ย นอนน้องนี่นอนนะรับเร็วน้องนะ
กาพี่รถการับแล้วกา
เออรับเร็ว นี่รับเร็วตัวเดียวใจเรานี่รับบานแหละ รับเร็วไหมอ่ะ
รับแล้วกา
อ๋อรับเร็วรับเร็วเอ้ยทุกคนไอเบียร์แล้วเนาะ เดี๋ยวน้องรีรับเดี๋ยวใจเออ
เออรับลืมลืม
อย่างตาร้อนแน่นทึกนะ คุณหลักโอ้จ่อไปนี่ต้องหมดว่าได้เดียว
เมื่อตามไม่ไหวไอ้ไร
เดี๋ยวเจ๊ทำเพลงอะไรเออโอ้หน่วยตาเออโอ้อย่าพงเลยกัน
โอ้มี
โอ้มี โอ้ยด้วยตาโอ้อย่าพงเลยกันไอ้ได้เดี๋ยว
หัวใจใหญ่ปอด
ว่าใจใหญ่ปอด นี่ได้มาแล้วจ้ามัน ลบเลยน้องเยอะนะไม่เดี๋ยวเจ๊อยู่ใจนะ ได้ดวงเนตรแม่ปานี่แล้วอย่าพงแล้วคอยขึ้นทรงดพาจี น้องเอ๋ยนี่
ออกขึ้นตรงบาจีแล้วนี่ไอแล้วคอยขึ้นตรงบาจี นี่ไอ
คอยลาลุงลาปาลายายาย คอยลาลุงลาปาลายายายบรรณานายคอยกลับ แม่เออมารับใจกันลีกที แล้วบรรณานายก็คอยกลับ โอ้มารับใจกันอีกที นะครับสำหรับพวกเราชาวคณะบริหารนะบรรณานน้อยดาวรุ่งจังหวัดนครศรีจากอำเภอชะอวดนะครับนะคำพูดวาจาไรไม่สุภาพยาบลวนไปบางก็ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องวันอาทิตย์นี้นะครับนะถ้ามีความดีเลืออยู่บางกะให้พ่อแม่พี่น้องช่วยสรรเสริญช่วยยืนช่วยโยนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ